ตอนนี้บนองค์บรรยายมาแล้วนะเพราะว่าไปบรรยายให้ พระภิกษุณีแล้วก็แม่ชีอุบาสกอุบาสิกาได้ฟังนะหลวงปู่คารมเนี่ยผมตั้งชื่อให้เองนะหลวงปู่คารมเดี๋ยวนี้ก็มีคนเรียกหลวงปู่คารมก็บอกให้ตั้งหลวงปู่คารมเลยเรียกง่ายๆนะฮะนะก็คือเป็นพระวิปัสสนาจารย์รุ่น ที่30ก็นานนะรุ่นที่30นี่ก็รุ่นที่51ก็21ปีนะ21ปีในนานนะฮะ21ปีนั่นแหละว่า21ปีแล้วเรียกว่านาน นะฮะก็คือเป็นพระวิปัสสนาจารย์รุ่นพี่ นะฮะปีที่แล้วท่านไม่ได้มากลัวโควิดปีก่อนก็กลัวโควิด เนี่ยปีนี้นี่ก็ชีวิตจางก็กล้ามาเพราะว่าท่านบอกกลัวโควิดว่าใส่หน้ากากถ้าไม่ถนัดใส่หน้ากากหายใจไม่สะดวกหายใจไม่สะดวกอึดอัดบอกจะใส่หน้ากากหายใจไม่ออกโอ้หายใจไม่ออกก็ไม่ได้แล้วถ้าเราหายใจไม่ออกก็จะแย่แล้วแหละท่านใส่หน้ากากไม่ได้บอกว่าท่านเป็นโรคที่ใส่หน้ากากแล้วหายใจไม่ออกนะเลยปีที่แล้วก็ไม่ได้มาปีก่อนก็ไม่ได้มาโควิดกำลังมาแต่ปีที่แล้วมาก็ติดโควิดไปก็ท่านคงจะแย่นะเพราะว่าท่านจะมีโรคภัยนี่คือนะหลวงปู่คารม คุณากโรพระวิปัสสนาจารย์รุ่นที่30สังกัดอยู่ที่วัดวิมุตติญาติการาม กรุงเทพมหานครแต่ท่านมีสำนักอยู่ที่จังหวัดชัยนาทเดี๋ยวให้ท่านจะได้บรรยายในวันนี้ท่านคงมาเตรียมพร้อมมาเรียบร้อยแล้วครับผมก็ขอ นิมนต์ด้วยความเคารพ หลวงปู่คารม คุณากโรได้ถวายความรู้เป็นอันดับต่อไปขอนิมนต์
ได้ยาไป5 เม็ด โอ้โหเมื่อกี้มีเรื่องหา มึนงง <laughs> นะ ก็ขอ โอกาส ทำความเคารพพระอาจารย์ รักขิตธรรมโม เลขาศูนย์พระวิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทยและก็ขอทำความเคารพ พระ ว่าที่อาจารย์วิปัสสนาทุกรูปทุกรูป เป็นโชคดีที่เรามาพบกันถือว่า เป็นบุญเป็นวาสนาที่จะมาช่วยกันสร้างงานพระศาสนาด้วยกัน ถึงแม้ว่าจะมีความทุกข์ยาก บางอย่าง แต่ก็มีความชอบอีกบางอย่างแต่ละคน นะ ผมมาคราวนี้ ก็จะมี เรื่องแชร์ ให้ รุ่นน้องวางเอามือลงตามสบายครับ ผมมานี่ปี45 44 45ติดต่อ ผมก็มาฟัง มาฟัง ไว้ว่ากูจะได้ใช้ไหม นะในการมาอบรมแล้วสังขารผมก็ร่างนี้นะก็เป็นอย่างนี้ ว่าจะทำได้ไหมงานศาสนา แต่มีอยู่คนหนึ่งที่ผมเอ่ยถึงไม่ได้ ก็คือหลวงพ่อวง แต่ตอนนี้ท่านสิกขาลาเพศไป ถือว่าเป็นผู้ ที่ให้กำลังใจผม สมัยก่อนอากาศหนาว ผมก็ตุกผมหนาวท่านจะคอยตามคอยดูว่าเป็นอะไรไหมไหวไหม เอายาไปให้เอาผ้าห่มไปให้ กลัวว่าผมจะมรณะ สมัยก่อนมันหนาวมาก มาก็สองคนกับเพื่อนพระ ก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆก็อยู่ได้นะครับ ก็อยู่ได้ ทนนะครับทนปฏิบัติ การปฏิบัติเนี่ยยิ่งฟังยิ่งได้นะยิ่งฟังยิ่งได้ ถามว่าทำไมยิ่งฟังยิ่งได้ตอนเนี้ยท่านอาจจะจำอะไรไม่ได้ แต่ว่าวันข้างหน้าท่านมานึกถึง ท่านจะค่อยๆทบทวนรีเพย์จากที่เราฟังมาจะจับ จะจำได้จะเป็นประโยชน์ เพราะว่างานศาสนาเนี่ยมันสำคัญ ยิ่งมาชั่วโมงนี้ ญาติโยมเขามี อะไร ต่างๆมองพระเราไป แปลกๆพระเราก็แปลกๆเรื่องของโซเชียล เราก็ทำหน้าที่ของเราไปนะทำหน้าที่ของเราไปที่ดีๆที่ศูนย์วิปัสสนาแห่งนี้30 กว่าปี ไม่เคยนะไม่เคยพึ่งเงินจากมส.ใช้เงินของอุบาสกอุบาสิกามาทำมาจัดกันพระรุ่นพี่รุ่นน้องมาช่วยกัน สร้างความรักสร้างความสามัคคี ทำสนุกกันนะงานถึงผ่านมาได้50 กว่าปีนะสนุกครับ การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย วิเนี่ยมันเป็นตัวรู้ตัวเดียวนะรู้จิตรู้ใจตัวเดียวนะ แต่หากว่าถ้าคนเลยไปนั่นน่ะมันผิดนะ รู้ไปมันผิดมารู้ที่จิตรู้ที่ใจถามว่ารู้ยังไงถึงได้ถูก รู้ว่าสิ่งที่ทำรู้ว่าสิ่งที่คิดรู้ว่าสิ่งที่พูด รู้ได้ไงรู้ว่าจิตมันคิด สติมารับรู้สัมปชัญญะมันทำความรู้ตัวอยู่เสมอ จิตสติสัมปชัญญะ จิตเนี่ยมันทำให้เกิดนะอารมณ์ต่างๆจิตจะพูดในภาษา อภิธรรมเขาบอกจิตมันเป็นธรรมชาติที่รับรู้อารมณ์ นะจิตเป็นธรรมชาติที่รับรู้อารมณ์ เรามาอยู่เนี่ย หลายๆอารมณ์ที่เรารับรู้กันนะ รับรู้ถ้าเราไม่ละเราไม่ปล่อย มันก็เครียดนะมันก็จะทำให้เครียด ทำให้เครียดทำให้หัวเสียทำให้มีเรื่องทำให้มีปัญหา ของกินของใช้ อุดมสมบูรณ์ มีสติและปัญญาของเรานี่สำคัญปฏิบัติวิปัสสนานี่สำคัญมากสติและปัญญาสำคัญมาก สำคัญจริงๆนะ แล้วก็สามารถ ช่วยตัวเองได้นะสติและสัมปชัญญะนี่สามารถช่วยตัวเองได้มาก นะถ้าหากว่าเราคิดไม่ออกมีปัญหาชีวิต เรานั่งนิ่งๆเราค่อยๆคิดทีละปมทีละปมเนี่ยมันจะแก้ ปัญหาชีวิตให้เราได้นะนี่เรียกว่าวิตัวเนี้ยไปรู้จริงรู้แจ้งนะรู้จริงรู้แจ้งชาวโลกเขาเรียนไปถึงด็อกเตอร์ นะถึงปริญญาตรีปริญญาโทนะ มันก็ไม่สามารถสู้ของวิปัสสนาได้ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ เราจะเห็นได้ไหม พวกด็อกเตอร์นี่ ฆ่าตัวตายไม่ใช่น้อย นะได้เคยเห็นไหม พวกที่จบวิปัสสนาฆ่าตัวตายแทงตัวตายกินยาตายมีไหม ไม่มีนะไม่มีเพราะว่าอะไรตัวรู้ ว่ามันไม่ถูก มันไม่ถูก ตัววิปัสสนาเนี่ยเรารู้ สิ่งที่ถูกเราก็เจริญนะเราก็เจริญมัน นะเราก็เจริญไปเรื่อยๆสิ่งที่ถูกแต่สิ่งที่ผิดเราก็ละเราก็ตัดเราก็ผละมันออก เนี่ยมันก็จะทำให้จิตเราชีวิตเราอยู่ได้อย่างสบายๆชุ่มชื่นสบายไม่มีปัญหากับใคร นะไม่มีปัญหากับใครนะอยู่ได้สบายๆเข้าสังคมไหนก็ได้ถ้าเรามีวิปัสสนารู้แยก รู้เหตุรู้ผล นะ พิจารณามันเป็นสิ่งละเอียดนะทำไปเถอะนะ ทำไปเถอะ ตอนนี้ท่านกอบโกยให้มากในช่วงของเวลาปฏิบัติเนี่ยท่านกอบโกยไปมากท่านไม่ต้องกังวลเรื่องกินเรื่องขบฉันนะ เรื่องกินเรื่องขบฉันต่อไปเหลืออีกไม่กี่วันก็จะไปภาควิชาการภาควิชาการนี่ผมรับรองได้ว่า ทุกคนนะจะมีการฟุ้งซ่าน นะจะมีความฟุ้งซ่านรำคาญใจนะแต่เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ เพราะว่าเราเคยอยู่สิ่งเงียบๆสิ่งที่มากระทบจิตใจเราเนี่ยมันจะทำให้ฟุ้งซ่าน เราก็ต้องอยู่กับมันเป็นนะเราก็ต้องอยู่กับมันเป็นถ้าอยู่ไม่เป็นมันก็จะ หอบเสื้อผ้ากลับวัดนะก็เสียโอกาสนะเสียโอกาสมันต้องอยู่ให้ได้ ถ้าเราผ่านภาควิชาการไปได้นี่ถือว่าสุดยอด นะสุดยอดเพราะมันมีสิ่งร้ายๆมากระทบนะมาหลาย มากระทบให้เราฟุ้งซ่านนะ ฟุ้งซ่านถ้าเกิดเรารับเราแยกไม่ถูกนะ มันก็จะเครียดจะเครียดกันเดี๋ยวกลับบ้านไปนอนดีกว่า นะบิณฑบาตได้ฉันเช้าฉันเพลมีกิจนิมนต์สบาย ท่านจบวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นดีกรีของเรานี่สูงนะวิปัสสนาเนี่ยดีกรีมันจะสูงคนรู้ว่าเป็นจบวิปัสสนาจารย์ วิปัสสนาจารย์นี่คนเขาจะยอมรับนะ วิปัสสนาจะยอมรับนับถือยอมรับนับถือแต่เราก็ต้องทำนะ ต้องทำให้เหมาะสมกับสำหรับฮีโร่สำหรับโลโก้ของเรา วิปัสสนา จบวิปัสสนาเราก็ไม่ใช่ไปกินไอติมตอนเย็น นะไม่ใช่กินของตอนเย็นไปนั่งขบเคี้ยวของตอนเย็นมันก็จะเสีย วิปัสสนานะมันก็จะเสีย มิฉะนั้นวิปัสสนาเนี่ยมันตัวรู้ตัวบอก จริงๆมันเป็นตัวรู้ตัวบอกของเราทางนั้นรู้แต่ภายใน รู้สิ่งที่คิดนะคิดในสิ่งที่ผิดเราก็รู้เราก็ละ รู้ในสิ่งที่ถูกเราก็ นะเจริญต่อไปมันไม่มีอะไรนะความจริงมันไม่มีอะไรเลย ในความรู้สึกของจิตเราเนี่ย ทำถูก นะถ้าจิตรู้ว่าถูกเราก็เจริญต่อ ถ้าจิตทำผิดเราก็ละต่อนะมันเป็นเช่นนั้นน่ะ ทีนี้ไปภาควิชาการเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีรายการกล่าวสัมโมทนีกถา1ธรรมะ2ธรรมะ3ธรรมะแสดงวิสัยทัศน์ออกมาว่าใครจะเป็นหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าสาย ก็แสดงกันมาทีนี้เราก็ มีโอกาสที่จะแสดงวิสัยทัศน์ในการทำงานของรุ่นต่อไป ตัวนี้มันเป็นตัวบ่งบอกนะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราจะมีความรู้มีความสามารถมีศักยภาพ ทำงานให้กับศูนย์เท่าไหร่เนี่ย ใช้ระบบเนี่ย นะจะอยู่ได้นานจะอยู่ได้นานเพราะว่ารายจ่ายไม่มีทุกคนมาด้วยความเสียสละ ผมรับรองได้ว่าทุกท่านเนี่ยที่มาเนี่ยทิ้งกิจนิมนต์จากวัดมา อย่างน้อย3 เดือนนี่ต้องมีนะศพต้องมีศพต้องมีท่านยังอุตส่าห์ทิ้งมาก็น่าขออนุโมทนา ขออนุโมทนานะ ขออนุโมทนาว่าสิ่งพวกนี้มันหาไม่ได้ หาไม่ได้นะเป็นสิ่งที่ติดตัวเราไป ติดตัวเราไปสูงเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากนะมีค่ามากกว่าเงิน นะมีค่ามากกว่าเงิน อย่างผมนี่จบไป30 ปีผมจะเล่าให้ฟัง นะผมจะเล่าให้ฟังเท่าประสบการณ์ให้ฟัง ผมจับไป3จบใหม่ๆไฟมาแรง ไปขออุปชาเปิด ขออุปชาเปิดที่วัดวิมุตติ ขอเปิดหลวงพ่อก็ เปิดแล้วก็เปิดไม่มีคนเลยนะครับไม่มีคน ตอนแรกไม่มีคน พอเขียนป้ายเข้ามามีคนมา5 คน พอมี5 คนเนี่ยเขียนป้ายติดไปทั่วเลยติดไปถึงโน้นสะพานพระราม5 คน ทีนี้ผมทำยังไง ผมปลอบใจตัวเองยังไง พระพุทธองค์เนี่ยเวลาเทศโปรดอัญญาโกณทัญญะ วัปปะปฏิยะมหานามะอัตชิท่านยังแสดงคน5 คน แล้วผมแสดงคน5 คนมั่งไม่ได้เลย ก็แสดงไป5 วัน5 วันเขาก็มาตลอดเลยครับ มาตลอดเปิดกี่คอร์สเขาก็มาเปิดกี่คอร์สเขาก็มาตลอด เราแนะนำธรรมเขาเนี่ย ทำให้ถูกแนะทำในสิ่งที่ถูกสิ่งที่ผิดเราอย่าไปพูด นะ ยกตัวอย่างอย่างผมยกตัวอย่างนะมันมีผู้ชายคนหนึ่งขายลาบขายน้ำตกขายเบียร์อยู่บางพลัด ขายเหล้าขายเบียร์ขายน้ำตก บอกหลวงพ่อ ผมบาปไหม ผมขายเหล้าขายเบียร์ขายสิ่งเสพติดขายบุหรี่มันบอกว่ามันบาป มันบาปอยู่แล้วแต่บาปมากบาปน้อยนั่นอีกเรื่องนึง ถ้าบาปแล้วผมจะทำยังไง บาปก็ต้องเลิก เลิก ผมบอกให้เลิกซะ เลิกขายเหล้าเลิกขายเบียร์เลิกขายน้ำตกมาขายลาบขายเหล้าน้ำตกที่มันต้องมีเบียร์มันต้องมีเหล้ากินใช่ไหม อาทิตย์หนึ่งเขาเลิกขายเบียร์แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งเขามาหาผม ก็บอกหลวงพ่อผมเลิกขายเหล้าขายเบียร์แล้วบอกเอ้าแล้วไปทำอะไรอ่ะ ผมขายหนังสือพิมพ์ขายหนังสือพิมพ์เก่าๆเปิดร้านเก่าๆ แล้วอยู่ได้เหรอ อยู่ได้พออยู่ได้หลวงพ่อแต่มันสบายใจ มันสบายใจดีมันไม่ต้องขายเหล้าขายเบียร์ให้คนอื่น เขากินเขาเมาเขาทะเลาะวิวาทกันก็ตัดปัญหาก็ดีใจไปกับเขา นะขายไปหลายหน ขายไปให้เขาเขาก็เลิกเขาก็ดีใจแต่ต่อบัดนั้นเขาก็ไม่มานะ เขาก็ไม่มาเลิกธุรกิจแล้วเขาก็ไม่มาเลยผมก็ไม่ได้ว่า อะไรไม่ได้มาก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วมีอีกคนหนึ่ง ผู้หญิง มีผู้หญิง ขายประกันชีวิต เขาบอกหลวงพ่อหนูขายประกันนี่มันบาปไหม มันบาปไหม ขายประกันถ้าเราซื่อสัตย์ต่อกันมันจะไม่บาปอะไร นะมันจะไม่บาปอะไรในอาชีพ มันบอกมันก็ต้องมีมั่งอะหลวงพ่อ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะเรื่อง ตลบตะแรงในข้อมูลนู่นนี่นั่นมันก็ต้องมีมั่ง ผมบอกว่าอย่างนั้นอย่าไปขายเลยมันเป็นโทษนะเดี๋ยวชีวิตเราจะไม่รู้เจริญรุ่งเรือง เขาก็เชื่อผมนะเขาก็เชื่อผมพอเขาเชื่อผมก็เลิก เขาเลิกแล้วเขาไปขายอะไร ขายส้มตำ ขายส้มตำไก่ย่างดีวันดีคืนนะครับ ดีวันดีคืนเนี่ยเรามองให้เห็นว่า ชีวิตคนเราบางคนเนี่ยมันเป็นบุพกรรมที่ตามถึงได้เร็ว นะตามถึงได้เร็วเราจะเห็นว่าคนบางคนเนี่ย ฆ่าสัตว์เนื้อสัตว์เนี่ยทำเนี่ยบางคนทำไม่ขึ้นทำอะไรก็เป็นหนี้เป็นสินชีวิตครอบครัวมีแต่โน่นมีแต่นี่ มันจะเป็นแบบเนี้ย มันไม่ยั่งยืนไม่ยั่งยืนตู้อาชีพของเรา ใครมีลูกมีหลานบอกเลยบอกเลยเพราะว่า ในพระวินัยของพระสงฆ์เก่าก็บอกแล้วขายเหล้าขายยาขายบุหรี่เนี่ยมันก็เป็นโทษมันก็เป็นบาปมันก็หมดแล้ว มันก็เป็นบาปด้วยกันทั้งนั้นนะ อย่าไปขายหาวิธีขายอย่างอื่นขายยาพิษขายศาสตราวุธนี่เป็นบาปหมด มีแต่บาปมีแต่โทษ แล้วหนหลังผมก็ ทำมา ขาย ไอ้ ข้าวมันไก่ คนอยู่บางพลัด มาปรึกษาผม หลวงพ่อผมจะไม่ให้เป็นบาปให้ทำยังไงขายไก่ ขายไก่ขายข้าวมันไก่ แล้ววันขายได้กี่ตัว 3-4 ตัว 3-4 ตัวพออยู่ได้ไหมอยู่ได้พออยู่ได้พอเลี้ยงครอบครัวพอได้ พอได้ก็ขายไปพอขายได้ไปนะพอกินพอใจไปก็ขายไปก็แนะนำในสิ่งที่ดีๆไม่ให้มันเป็นบาปไม่ให้เป็นคุณ นะไม่ให้มันเป็นโทษต่อตัวเขาเนี่ย การที่เรามองไม่เห็นเนี่ยบาปนี่มีจริงนะครับบาปนี่มีจริงแต่บางคนมันมองไม่ถึงเข้าไม่ถึงยังมาไม่ถึงเรามองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นมันยากมันยากมันละเอียดมันเป็นของที่ละเอียด มันเป็นของที่ละเอียด บาปนี่มีจริง เนี่ยเป็นบาปนี่มีจริงใครไม่เชื่อเรื่องบาปนี่ไม่ได้นะเป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะฉะนั้นต้องเชื่อนะต้องเชื่อบาปว่าเราเป็นชาวพุทธต้องเชื่อเรื่องบาป ต้องเชื่อเรื่องบาป ผมนี่ <coughs> สมัยที่เป็น ฆราวาส นะที่เป็นฆราวาสก็เคยทำอยู่ บาปกรรมก็ทำอยู่แต่ว่าไม่มาก ทำไม่มากเท่าไหร่ก็เป็นนิสัยของวัยรุ่น นะเป็นนิสัยของวัยรุ่นไปตบเพื่อน แล้วเอามอเตอร์ไซค์ขี่ไปไม่นานนะ มันก็ตบมารถคืนมันก็ตบมารถคืนนั่นมันก็เป็นวิบากกรรมเหมือนกัน มันก็ตามมาทันทีหลายหลายอย่าง เป็นกรรมทั้งนั้นเนี่ย มิฉะนั้นถ้าเราหลีกเลี่ยงได้เนี่ยหลีกเลี่ยงไปนะเรื่องบาปเรื่องกรรมเนี่ย อย่าทำเลยดีที่สุด นะอย่าทำเลยดีสุดเหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นพระ ถ้าให้ศีลบริสุทธิ์เนี่ยเราจะทำยังไง นะเราทุกคนรู้กันหมดแล้วว่าศีลพระที่จะบริสุทธิ์เนี่ย หนึ่งเจ็บไข้ได้ป่วย นะ เราก็พยายามนะบางคนก็แก้นะหมอรู้ นะหมอรู้กินยาสักเม็ดหนึ่งกินกล้วยน้ำว้าก็ไปอย่างเงี้ย แก้เลี่ยงบาปเลี่ยงบาปเลี่ยงอาบัติ ตัวเนี้ย มันก็มี มันไม่ได้ ต้องระวังที่ดีที่สุดนะอย่าทำเลยบางทีมันเห็น หลายๆอย่างที่ผม เจอมานะ อยู่ป่าอยู่ดอยก็เคยเจออยู่ป่าอยู่ดอยก็เคยเจอผีสาราสัตว์นี่มีทั้งนั้นแหละ มีทั้งนั้นแหละ ผมอยู่ป่าเนี่ยผมก็เคยเจอสิงสาราสัตว์เคยเจอหมด อยู่บ้านช่องอยู่ตามป่าตามเขาเจอหมด เมื่อไม่กี่วันนี้ผมบวงสรวงที่สำนักผม ครูบาอาจารย์ ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเห็นนะครับตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเห็นผมไม่ได้รูปท่านออกมาตั้ง โยมเขานั่งสมาธิจนเขาได้ฌานนะเขาเห็น รูปหลวงปู่ผมเห็นแดงสวยขาวเหลืองเป็นรูปโมน้ำตาแกไหล ผมก็ฟังโดย เฉยๆฟังแล้วเฉยๆก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ตอนนั้นก็50-50 พอคนโยมคนนี้มาเล่าให้ฟังปุ๊บผมก็เฉยๆทีนี้โยมมีคนหนึ่งทายกวัดพร้าว มาเห็นอีก พระอาจารย์ พระอะไรมาตั้งเนี่ยพระอะไรลอยอยู่เนี่ยที่หิ้งเนี่ย เปิดรูปไปแกดูแบบนี้เลยครับแบบรูปเหมือนรูปอาจารย์ผมเลย น้ำตาผมแตกเลยครับน้ำตาผมแตกเรื่องพวกนี้มีจริงนะครับ เทวดาที่อยู่ในตัวเราเทวดาที่เขาคุ้มครองเราเนี่ยนี่ผมประสบกับตาเลยผมประสบกับตัวเอง มิฉะนั้นต้องอย่าประมาทนะอย่าประมาทสิ่งพวกนี้ที่เจอมากับตัวเนี่ย ที่เจอมากับตัวนี้อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงก็ต้องระวังอยู่ป่าอยู่เขาอยู่ดอยก็สวดมนต์ไว้ภาวนาไว้นะอธิษฐานไว้ถ้าไม่สวดมนต์ก็อธิษฐานกรวดน้ำ มันจะเป็นแบบนั้นจะเป็นจริงจะเป็นจริงนะครับ เพราะทุกอย่างในคัมภีร์ก็มีบอกอยู่แล้วนะก็มีบอกแล้วเราก็เชื่อเราก็ทำตามไป นั่นแล้วในชีวิตของสมณะเราเนี่ย ถ้าเทพเทวาโอเทวดาองค์ไหนเขารักเราก็ชอบเราเขาส่งเสริมเราเราปฏิบัติดี เชื่อเถอะครับ สำเร็จทำอะไรสำเร็จหมดครับท่านเชื่อ ตัวเนี้ยสำคัญ อย่างผมมาปฏิบัติที่วัดป่าหาดนางแก้วเนี่ย ก็เจอ นะ ก็เจอหลายอย่างนะก็เจอหลายอย่าง เจอสมัยก่อนนี้เจอโน่น ตรงกุฏิหลวงพ่อแสง นี่อยู่ตรงนั้นนะยืนอยู่ ผมก็ยืนเฉยๆผมก็ยืนดูเฉยๆว่าเอ๊ะใครแต่ผมก็ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับใครก็ยืนแผ่เมตตาไป ยืนแผ่เมตตาทุกที่ มีเทวดามีสัมภเวสีหมดเจ้าของที่ ทุกที่มีหมดนะครับมิฉะนั้นเราอยู่เนี่ยอยู่ป่าเนี่ยเราต้องเคารพ นะลองเคารพ ทีนี้ปฏิบัติจิตของเราเนี่ยถ้าละเอียดแล้วเนี่ยท่านเชื่อผมเถอะว่า ท่านอธิษฐานสิ่งใดท่านสมาธิสิ่งใดท่านสามารถจะมองเห็นนะเป็นกายทิพย์แล้วท่านจะเห็นนะอธิษฐานสิ่งใดก็จะเจอ นะจะมีแน่นอน มีแน่นอนอธิษฐานสิ่งใดเพื่อเผื่อได้สิ่งนั้นนะครับ ก็ขอฝากไว้นะครูบาอาจารย์หรือว่าพระรุ่นน้องๆทำไปทำไปใครจะว่าเรางมงายก็ช่างเขาเราก็ทำของเราไป จุดธูป3 ดอก16 ดอกก็จุดไป จุดไปแต่ก่อนผมไม่ค่อยเชื่อหรอก16 ดอกอะเทพเทวาทั้งหลายผมไม่ค่อยเชื่อพอผมเจอตัวเองกับครูบาอาจารย์ผมเชื่อเลยครับ ผมเชื่อเลย ผมเชื่อเลยเชื่อปักใจเลยครับ เชื่อปักใจเลยมิฉะนั้นขอฝากไว้ครับ ขอฝากอยู่ป่าอยู่ดอยอยู่ไหนก็แล้วแต่อย่าลืม เทพเทวะทั้งหลายที่เขาอยู่รอบๆตัวเราก็ดูแลตัวเรานะครับเอาแค่นี้ก็คงจะถวายความรู้ไว้แค่นี้เป็นประสบการณ์ นะเป็นประสบการณ์ เดี๋ยวผมมาอยู่ที่นี่25 ปีแล้ว นะ25 ปีสมัยก่อนก็ไม่เคยหรอกไม่เคยจะคิดหรอกว่าจะได้ขึ้นมานั่งอย่างเงี้ย แต่ท่านก็เหมือนกันไม่เคยคิดหรอก อยู่อย่างนั้นน่ะ ต่อไปเอ้ยกูจะได้ขึ้นไปนั่งตรงนี้หรือเปล่าได้ไปนั่งพูดตรงนี้หรือเปล่า มันไม่แน่นะครับมันไม่แน่ มันก็มาถึงจนได้25 ปี25 ปีก็ขึ้นมาถวายมาแชร์ความรู้กันประสบการณ์กัน เนี่ยมันเป็นอย่างเนี้ยนะครับก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก นะแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านทุกคนทุกรูปทุกนามตั้งใจปฏิบัติให้ดี นะเทพเทวารักษาที่ตัวท่านอยู่นั้นนะจงปกปักรักษาครอบครัวของคุณบิดามารดานั้นคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้มีความสุขมีความเจริญ นะทุกคนทุกท่านเถิด
ครับก็ขอขอบคุณ ท่านพระอาจารย์คารม คุณากโร พระวิปัสสนาจารย์รุ่นที่ 30 ที่มาให้กำลังใจกับพระคุณเจ้าที่เข้าอบรมพระวิปัสสนาจารย์รุ่นที่ 51 ในนามของพระคุณเจ้าที่เข้าอบรมพระวิปัสสนาจารย์ ก็ขออำนวยอวยพรอ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธ มีคุณพระธรรมมีคุณพระสงฆ์และคุณงามความดีทั้งหลาย ที่บรรดาพระคุณเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติมาตั้งแต่ต้น จนถึงขณะนี้จงมาเป็นพลวะเป็นเดชะเป็นปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่งให้พระอาจารย์คารมคุณากโรจงมีความสุขความเจริญเจริญด้วย อายุวรรณะสุขภละและเจริญในหลักธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไป จนเข้าสู่มรรคผลนิพพานด้วยเทอญ ครับก็นิมนต์ พัก นะครับ